สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องยามเช้าครับ โอ้ยมันเป็นยามเช้าลงลงเวลาตัวนี้มันยามบ่ายตัวนี้ <laughs> อ้าวพี่น้องครับบ้านใดฝนตกเนี่ยนะครับบ้านน้ำบกบ่ตกเด้อครับเด้อลิ้นๆซื่อๆ <laughs> อยู่กับจักรินรถมือสองครับพี่น้องครับอู้ตกใดตกดีครับผมยามบางปีนี่ให้ตกบ่ตกครับมาเบิ่งผักเกษตรพี่น้องว่าสิเจียวกับตำสมคือบ่นี่โอ้มีไม้ต่อยบ่น้อยเนาะอู้ยอดกำลังสวยเลยแต่หากเอาขึ้นบ่เอาบ่ถึงยอดกำลังสวยเลยครับพี่น้องครับอยู่กับวิถีอีสานนะครับผมพี่น้องครับหายอดผักเกษตรเพื่อเจียวตำสมพี่น้องอู้สวัสดีทักทายพี่น้องทักทายนะครับท่านใดกินข้าวกินนังแล้วยอดผักขี้เหล็กปลาเสานี่ว่าไปแกงเรื่องนี่หัวกินได้เด้อครับพี่น้องนี่เขาเอิ้นรั้วกินได้อ่ะสวัสดีพี่น้องปองไปสมังสบานนะครับเด้อทักทายนะครับผมหลังจากกลับจากพิษณุโลกเพิ่งมาถึงบ้านนะครับผมอ่าสวัสดีสมังสมบอนสมังสุเจทักทายทักทายเก็บยอดผักขี้เหล็กนี่แล้วไปเจียวนี่ครับผมซ้ำนี้ก็พอแล้วครับให้หาอยากนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวรอพักรอตำสมมาก่อนนะครับผมสิมีมาบ่อ่ะสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผมสวัสดีทาง เอฟ ซี นะครับหลายๆหม่องหลายๆบอลนะพี่น้องเนาะนะครับผมก็อยู่กับบรรยากาศอ่ารถมือสองนะครับผมสมัยเป็นเด็กหน่อยนี่ก็น้องเอ้ยนี่นี่ครับผมเขางามครับพี่นี่ครับผมงามหน้างามเกือบทุกหน้าเลยพี่น้องนะครับเขียวขจีครับเลยเพิ่นตัวนี้เพิ่นบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะผมว่าเพิ่นน่าจะปลูกมันแล้วเพิ่นกู้แล้วก็มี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 พวกวัชพืชพวกอ่าปุ๋ยที่มันยังอยู่ในน้ำพื้นดินเนาะนี่นี่ผักเขาเอิ้นหยังเกาะภาษาบ้านเฮาก็ผักผักคุณทอนบ่ <laughs> นะครับนี่ก็งามครับผมอู้เราไปใส่เบ็ดไข่อีหลีครับพี่น้องปลาคืออีหลายพี่นี่ผมว่าสมัยแต่ก่อนผู้เฒ่าเพิ่นก็พากันลูกย่ำย่ำหลอบเนาะย่ำหลอบย่ำไส้นะครับผมย่ำหลอบย่ำไส้นะครับเบิ่งปีนี้ผู้ใดสิหมานปลาเนาะพี่น้องเออนะครับผมเขาเริ่มใส่หลอบกันยังเนาะเออหน้าปลาเสาเพิ่นว่าทันสิใส่หลอบแล้วปีนี้นี่ก็เป็นหม่องหลุมปลานะครับปลาเพิ่นว่ามาขังนี่ล่ะโอ้ครับพี่น้องบรรยากาศนะครับผมเดี๋ยวจักหน่อยกับเขาเหลืองให้พี่น้องวันนี้พอเหลืองเสร็จก็เหลือแต่ต่อฟางพี่น้องปีเดียวครับปีนึงแป๊บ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 เดียวบ่ทันได้เฮ็ดหยังซ้ำบ่ทันได้หายใจข้ามปีละ โอ้นะครับเบิ่งพื้นดินพี่น้องนะครับ หากินหาอยู่นะครับนี่แหละตามวิถีอีสานบ้านเฮานะพี่น้องเอ้ยนะครับผมส่วนผมก็อาชีพรถขายรถมือสองนะพี่น้องนะครับผมก็อาชีพไผอาชีพมันมักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะนะพาพี่น้องเบิ่งป่าหญ้าป่าเขาพี่น้องมีบ่มีเห็ดบ่นี่แม่นมีบ่กล้ากินดอกนี่ <laughs> เห็ดมันกลายพันธุ์นี่ก็แต่ก่อนนี่เพิ่นก็เอิ้นหนองงูแต่บางคนก็เอิ้นหนองไผ่นะครับผมแล้วแต่คนเอิ้นมื้อกี้ก็พาผู้บ่าวนะครับไปซื้อเหล้าฝากคนซื้อตำส้มให้นะครับเพิ่นหมานเด้ว่านี่เพิ่นได้ขับรถเงินขับรถเพิ่นหมานครับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุหม่องสุบ่อนสุหม่องสุแจนะครับเนาะนะอ่าทักทายนะครับผมยามบ่ายๆกันแล้วกันนะครับผมอ่ะเพิ่งจะกลับจากอ่าส่งรถนะครับผมขอบคุณพี่ทั้งอ่าอิหยังก็พิษณุโลกเนาะเพิ่นขายพวกไก่ทอดนะครับเป็นต้นตำรับเลยนะครับผมอร่อยกรอบกรอบนอกนุ่มในนะครับประมาณนี้นะครับเนาะก็ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยคุณพี่หลายๆเด้อครับผมทางอ่าพิษณุโลกนะครับเนาะอยู่กับช่องรถมือสองเลยพี่น้องมื้อนี้ก็นี่ครับเพิ่นขยันเพิ่นเฮ็ดนาเพิ่นเฮ็ดงามครับเลยนะครับสุแต่ก่อนนี่เพิ่นพากันดำเด้อครับนานี่เพิ่นสิพากันดำนะครับนี่ก็เป็นเรือนเป็นอู่สีนะครับของผมนะครับผมก็แต่นี่บ่ได้เฮ็ดแล้วนะครับผมก็ไว้นอนนะครับผมก็ข้างนอกนี่ก็เป็นหม้องจอดรถหนังก็ว่าโอกาสข้างหน้าก็สิขยับขยายเป็นบ้านนะครับเฮ็ดเป็นบ้านเนาะก็จะหลบแดดหลบฝนล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับผมชีวิตคนเรามันก็บ่แน่นอนดอกแต่ละผู้แต่ละคนก็ได้สิได้ตำส้มบ่น้อเสียงออดโรงเรียนนะครับผมบ่ายสองที่เขาล้อมรั้วนี่มีหลายสาเหตุนะพี่น้องหนึ่งเขาปลูกของเนาะครับเนาะแต่สมัยแต่ก่อนมันบ่มีรั้วดอกครับเขาบ่ค่อยปลูกกันนะครับแล้วเขาเริ่มมาเฮ็ดปลูกมันเขามาปลูกมันเขาก็เลยกันงัวกันควายเข้าไปเหยียบป่ามันเขาพี่น้องเขาก็เลยอันนั้นก็ไปรับหลานนะครับผมสมัยซุมื้อนี้นักเรียนเพิ่นสบายเดะนะครับ วิธี ตารับหลาน แต่ก่อนนี่ สิบ่ค่อยมีหรอกครับผมรับลูกรับหลานไปโรงเรียน สวัสดีทักทายครับ สวัสดีครับเอ่อ รับหลานครับผมรับหลาน นะครับ ทำไมแต่ก่อนนี่พากันย่างทะเลทะเลเด้ครับบ่ค่อยได้ย้านหยังเลยแต่ก่อน ซุมื้อนี้เพิ่นว่ารถลักเด็กน้อยรถอันนั้นหลาย นะครับนี่ รอบ่าวหน่องเนาะครับเนาะเพิ่นไปซื้อเหล้าให้ผมบ่ทันเห็นมาอยู่ ไปโดดบ่ตำส้มบ่ทันแล้วบ่ กินหยังก็บ่แซ่บดอกพี่น้องมันจืด มันจืด มัน ภาภาษากลางเขาจะเรียกว่า อ่าน้ำไม่แห้งอะไรประมาณนี้นะครับผม ภาษาอีสานมันจืด พอมันจืดมันสิกินข้าวบ่แซ่บเพิ่นว่า ทักทายนะครับพี่น้องเก็บยอดกฐินนะครับผม ผมก็ว่าสิเก็บสองสามยอดแต่พอไปแจ่วนะครับผมพอหายอยาก บ่รู้ว่าบ่าวหน่องสิได้ไอ้ตำส้มมาให้ผมบ่ ด้านพู้น นี่น่าจะเป็นผักกระเสกน้อยพี่น้องครับ ผักกระเสกน้อย เด็กน้อยช่วงนี้ไข้หลายเด้อพี่น้องเด้อระมัดระวังกันแหน่ครับ